คลิปนี้ไม่มีแขกนะครับ แต่ผมจะมาเล่าว่าผมเป็นใครครับ สวัสดีครับ ผมหวินหวังนะครับ อันนี้คือช่อง YouTube มีเป็นล้านเลยหรือพี่ครับ ช่องที่พร้อมจะทำให้คุณพร้อมที่จับเงินล้านมากขึ้นด้วยความรู้จากการลงทุนนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมตั้งใจเอามาลงวันที่ 31 ธันวาครับ ก็ส่งท้ายปีพอดีนะครับ เพราะว่าที่มาของคลิปนี้ครับคือเผอิญผมไปงานพูดไปพูดที่งาน Better Trade 2025 ครับ ผมจำงานได้แล้วก็มีน้องคนนึงเข้ามาทักทายครับ แล้วก็บอกว่าเอ้ยติดตามช่องอยู่เป็น FC อยู่ ขอถ่ายรูปแล้วผมก็รู้สึกขอบคุณมากๆครับ คือช่วง 3 เดือนหลังเนี่ยผมรู้สึกว่าผมไปตามงานอ่ะแล้วมีพี่ๆหลายคนก็จำผมได้ น้องๆหลายคนก็จำผมได้ แล้วก็มาทักทายกัน แล้วก็ให้กำลังใจก็ขอขอบคุณมากๆครับ เป็นความปลื้มปิติที่ผมไม่คิดว่าจะได้เจอนะครับ ก็เหลือเชื่อเหมือนกันนะครับ ก็ขอพูดจริงๆครับ แล้วทีเนี้ยน้องเขาก็ถามผมว่าเออพี่มีอยากจะทำช่อง Q&A ไหมอยากจะทำคลิปแบบ Q&A ตอบคำถามไหมนะครับ ซึ่งคำตอบที่ผมตอบน้องไปในวันนั้นนะผมก็จำได้ ผมตอบว่าก็ตั้งใจจะทำคิดว่าวันหนึ่งอาจจะทำแต่ว่าอย่าง sub ในวันนี้ sub นะตอนนี้ผมอยู่ประมาณสัก 13,000 14,000มั้งผมไม่รู้ว่าตอนคลิปออกมันจะประมาณเท่าไหร่นะแต่มันประมาณหลักหมื่นต้นๆผมก็เลยไม่แน่ใจว่าทำไปแล้วเออมันจะมีคนดูหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าแบบเราจะต้องรอให้แบบคนดูเยอะกว่านี้หน่อยหรือเปล่า 50,000ประมาณนี้หรือเปล่าแบบถึงทำแล้วแบบคนจะมาสนใจดูหรือเปล่าอันเนี้ยผมก็แบบค่อนข้างลังเลอะแล้วก็ยังค่อนข้างไม่มั่นใจเพราะว่าเราก็เพิ่งทำช่องมาปี2ปีเองอะครับแล้วก็ทำด้วยตัวเองทั้งหมดมาคนเดียวเลยอะนะครับก็ปากกัดตีนถีบพอสมควรนะครับก็ทำให้รู้สึกประมาณนี้อยู่แต่ว่าทีเนี้ย น้องเขาก็เลยบอกว่าก็ให้กำลังใจแล้วก็อยากให้ทำครับเพราะว่าน้องเขาอยากรู้จักว่าผมเป็นใครนะครับ ดังนั้นน่ะผมก็เลยมาคิดดีๆ ก็คิดว่าค่อนข้างมีมูลเหมือนกันก็คืออย่างที่ผ่านมาน่ะผมจะ present ชีวิตตัวเองบ้างเล็กๆน้อยๆตามคลิปต่างๆถ้าเกิดว่าหัวข้อนั้นๆผมสามารถเสริมประโยชน์ตรงนั้นได้ผมก็จะมาเพิ่มตรงนั้นให้แล้วก็อ้างอิงจากมุมของชีวิตตัวเองครับว่าผ่านอะไรมาบ้าง แล้วตามรายการต่างๆอ่ะผมก็จะมีเล่าชีวิตตัวเองบ้างนะครับถ้าเขาถามในแต่ละคำถามซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยผมจะมีคลิปที่ไปสัมภาษณ์กับรายการแชทหุ้นชิวๆในช่องเซซูบินครับ ซึ่งเดี๋ยวผมว่าเทปผมน่าจะลงประมาณต้นปีอ่ะเดี๋ยวถ้าลงผมก็จะเอามาแชร์ในช่องทางของเพจหรือว่า YouTube ไล่แล้วกันนะครับก็ติดตามกันได้อันนั้นน่ะผมก็เล่าข้อมูลแล้วก็เล่าเรื่องราวส่วนตัวที่กำเนิดมาเป็นแบบหวินหวังมีเป็นล้านอย่างเงี้ยที่รายการนั้นก็ตามแต่ที่เขาจะถามอ่ะการเรียงลำดับนะครับ ดังนั้นเนี่ยสำหรับในคลิปนี้เนี่ยในส่วนตรงเนี้ยผมก็เลยอยากจะมาชวนคุยชิวๆมากกว่าเพราะว่า ผมตั้งใจจะมาแนะนำตัวเองครับว่าผ่านอะไรยังไงมาบ้างนะครับแล้วก็คิดว่าจริงๆอ่ะ ชีวิตผมอะมันไม่ค่อยเดินเป็นเส้นตรงอ่ะทุกคนคือผมมาตรงเนี้ยภาพที่ผมเป็นอยู่นะตอนเนี้ยมันไม่ใช่ภาพที่แบบ10ปีที่แล้วผมคิดเลยนะว่าผมจะมาตรงเนี้ยแล้วมันเป็นอะไรที่ผมแบบไม่ค่อยเป็นการไปสู่เป้าหมายอ่ะมันเป็นการแบบขยับเขยื้อนไปข้างหน้าด้วยความแสวงหาว่าชีวิตจะดีกว่านี้ <laughs> โชคชะตาจะดีกว่านี้เราจะมั่นคงกว่านี้มี มีกินมีใช้หรือว่ามีแบบมีความภาคภูมิใจตัวเองมากกว่านี้ story ผมมันประมาณนั้นครับดังนั้นเนี่ย ในคลิปนี้ครับถ้าเกิดเพื่อนๆอยากจะทำความรู้จักกับผมให้มากขึ้นซึ่งผมก็ไม่รู้ว่ามีกี่คนนะครับถ้าเกิดเพื่อนๆชื่นชอบคอนเทนต์แบบนี้ก็คอมเมนต์บอกได้เรื่อยๆนะครับผมก็จะมาทำเป็นพักๆแล้วกันนะครับ ผมขอเริ่มเรื่องนะจากช่วงมหาลัยก่อนแล้วกัน ผมทำช่องทางด้านการลงทุนการเงินใช่ไหมแต่ว่าจริงๆอะผมไม่ได้จบไฟแนนซ์นะทุกคนผมไม่ได้จบอะไรเกี่ยวกับไฟแนนซ์เลยแล้วความสนใจแรกของผมก็ไม่ใช่เรื่องการลงทุนและการเงินด้วยผมเรียนสถาปัตย์ตอนปริญญาตรีครับ ผมเป็นเด็กวิทย์ในช่วงม.ปลายนะแต่ว่าเหมือนผมรู้สึกว่าตัวเองอะชื่นชอบ ศิลปะมากกว่าผมชื่นชอบงานศิลป์ชื่นชอบดนตรีโดยเฉพาะดนตรีอะผมค่อนข้างชอบคือโฟกัสแรกของผมมาเป็นดนตรีนะเดี๋ยวผมจะเล่าต่อว่าผมไปเกี่ยวกับดนตรียังไงบ้าง ดังนั้นน่ะไอตอนสอบเอนทรานซ์น่ะยุคนั้นเป็นยุค GAT PAT อะทุกคนผมก็คิดแบบง่ายๆเลยก็คือเอาสิ่งที่ตัวเองเรียนมาก็คือสายวิทย์ แล้วก็สิ่งที่ตัวเองชื่นชอบและมีความสุขที่ได้ทำมันก็คือสายศิลป์ผมเอาวิทย์บวกกับศิลป์หาร2อ่ะแล้วมันก็ออกมาเป็นสถาปัตย์พอดีเพราะว่าอาชีพสถาปัตย์อ่ะมันต้องใช้การออกแบบครับการออกแบบก็คือการใช้แบบความสวยงามทางศิลปะแล้วก็มาสอดคล้องกับหลักฟิสิกส์กับหลักทางฟังก์ชันการคำนวณอะไรประมาณเนี้ยเหมือนมัน balance วิทย์กับศิลป์ได้ค่อนข้างพอดีจากความคิดผมนะตอนนั้นนะผมก็เลยเรียนสถาปัตย์นะครับดังนั้นเนี่ย ผมเนี่ยมีปริญญาแรกมาจากสายดีไซน์ครับ ผมไม่ใช่ tech guy ผมไม่ใช่ finance guy หรือไม่ใช่ engineering guy ด้วยซ้ำผมเป็น design guy มากกว่าและผมก็ไม่ได้มองว่าผมเป็น architect guy ครับเพราะว่าตอนเรียนจบอะผมไม่ได้ทำงานสถาปนิก โดยตรงนะครับ แต่เดี๋ยวผมเล่าย้อนไปช่วงมหาลัยก่อน ช่วงมหาลัยครับผมก็เรียนตามปกติผมก็ไม่ใช่ว่าเป็นนักศึกษาที่ top form นะตอนนั้นอะแต่ว่าความแตกต่างอย่างหนึ่งก็คือช่วงประมาณปี2มั้ง ผมเริ่มสนใจดนตรีครับเพราะว่าจริงๆผมสนใจดนตรีมาตั้งนานแล้วแต่ว่ามันไม่ค่อยมีโอกาสได้ไปเล่นหรือว่าได้แสดงความสามารถนี้สักเท่าไหร่ พอมาช่วงปี2อ่ะผมเลยรู้สึกว่าตอนนั้นกูจะ19แล้วมั้ง19ย่าง20อ่ะผมก็คิดว่าผมควรจะรับผิดชอบกับความรักในดนตรีของเราตรงนี้หน่อยนะครับก็เลยออกไปข้างนอกผมยังเรียนอยู่นะแต่ว่าช่วงเวลาว่างอ่ะผมออกไปฟอร์มวงกลางคืนกับเพื่อนข้างนอกซึ่งตรงนี้จริงๆมันมีรายละเอียดค่อนข้างเยอะถ้าเกิดเพื่อนๆอยากจะให้ผมเจาะตรงนี้ก็บอกได้เดี๋ยวผมทำคลิปตามหลังทีหลังครับโดยสรุปว่าคร่าวๆคือผมไปฟอร์มวงกับเพื่อนข้างนอกครับแล้วก็เป็นนักดนตรีกลางคืน คือผมเริ่มทำงานจริงๆตั้งแต่อายุ19อ่ะทุกคนเป็นนักร้องกลางคืนที่เพื่อนๆเห็นน่ะตามโรงเบียร์ตามโรงเหล้าหรือว่า ตามผับตามบาร์ไอ้คนที่ไปร้องจักกิมตกโตแล้วก็เต้นๆบนเวทีอ่ะอันนั้นแหละผมเป็นประมาณนั้นเลยครับจริงๆอาชีพแรกของผมคืนนี้เลยนะครับช่วงนั้นน่ะก็ภาคกลางวันก็จะเป็นนักศึกษาสถาปัตย์ครับแล้วก็ภาคกลางคืนก็จะเป็นนักร้องนักดนตรีนะครับในช่วงนั้น ซึ่งในระหว่างที่มันดำเนินมาน่ะนักร้องนักดนตรีแล้วก็เรียนใช่ไหมโฟกัสแรกของผมอะผมอยากเป็นนักร้องเว้ยทุกคนคือนอกจากวงเล่นกลางคืนแล้วเนี่ยผมก็ฟอร์มอีกวงหนึ่งด้วยตอนนั้นผมมี2วงนะมีวงเล่นกลางคืนกับวงทำเพลงครับ ผลงานเพลงของผมอะเคยอยู่ในค่ายด้วยนะค่ายนั้นชื่อว่าค่าย Banana Record ของ PS กล้วยไทยอะมันจะเป็นค่ายคล้ายๆแบบวงดนตรีร็อกเมทัลหน่อยในสมัยนั้นนะอินดี้ร็อกเมทัลอะยุคนั้นอะผมก็เคยมีผลงานออกกับค่ายนี้นะแล้วก็มีการไปประกวดเล่นดนตรีเล่นตามอีเวนต์ต่างๆนะคือช่วงนั้นอ่ะผมก็ค่อนข้างไปไกลอยู่นะเรื่องนักดนตรีอ่ะนะครับก็เป็นนักร้องทั้งทำเพลงกลางคืนแล้วก็ทั้งทำเพลงเล่นกลางคืนด้วยนะครับแล้วก็ช่วงเล่นกลางคืนนี่ผมเล่นมาหมดเลยนะตั้งแต่ร้านเหล้าทั่วไปแล้วก็มีเป็นนักร้องโรงเบียร์ด้วยนะซึ่งสองตำแหน่งเนี้ยมันต่างกันนะนักร้องโรงเบียร์กับนักร้องตามร้านเหล้าแล้วมันก็จะมีนักร้องงานบวชอีกผมก็เคยเป็นนักร้องงานบวชนะก็เคยไปตามงานแห่นาคงานอุปสมบทงานทำบุญขึ้นบ้านใหม่ผมก็อยู่ตรงนี้นะคือผมอยู่หลาย target มากทุกคนเพราะว่าช่วงนั้นอ่ะมันเป็นช่วงที่แบบผมชอบในสิ่งนี้ผมชอบในการร้องเพลงชอบในดนตรีแล้วก็อะไรที่มันเป็นรายได้ได้ผมก็หามาหมดเลยนะครับ ซึ่งในช่วงนั้นอ่ะผมบอกมาหลายๆรายการหลายๆคลิปมาตลอดว่าในช่วงคาบเกี่ยวระหว่างที่ผมเรียนมหาลัยอ่ะมี influ อยู่2ท่านที่ปลูกฝังนิสัยแล้วก็ mindset ทางการเงินที่ดีให้กับผมคนแรกคือพี่หนุ่มมันนี่โค้ดนะครับก็น่าจะเหมือนเพื่อนหลายๆคนนะว่าผมก็เริ่มจากหนังสือปกม่วงๆใช่ไหมพ่อรวยสอนลูกแล้วก็รู้ว่าเอ้ยพี่หนุ่มแปลและช่วงนั้นพี่หนุ่มก็เริ่มทำคอนเทนต์ใน YouTube ผมก็ไปติดตามแกในนั้นแล้วก็ตามแกมาเรื่อยๆจนถึงณวันนี้เลยนะครับอันนี้คือพี่หนุ่มก็สอนผมเรื่องนิสัยการเงินแล้วก็การลงทุนอสังหานะครับแล้วก็อีกคนนึงก็คือพี่ A Academy ครับของพี่ A Academy นี่ช่วงนั้นน่าจะเป็นช่วงที่แกทำช่องยุคแรกเลยยุคแรกเลยผมน่าจะเป็น sub หมื่นแรกๆของแกนะครับตรงพี่เออ่ะผมต้องขอบคุณพี่เอมากๆที่สอนผมทั้งในเรื่องของการวางแผนการเงินส่วนบุคคลแล้วก็เรื่องของความเสี่ยงต่างๆเรื่องประกันแล้วก็เรื่องการลงทุนกองทุนแล้วก็การลงทุนหุ้นนะครับตรงเนี้ยผมได้รับการปลูกฝังพื้นฐานมาจากทั้งพี่เอทั้งพี่หนุ่มเลยดังนั้นเนี่ย ในระหว่างนั้นน่ะในระหว่างที่ผมเริ่มร้องเพลงไปเรื่อยๆพอผมเริ่มดูพี่หนุ่มดูพี่เออ่ะมันก็เลยกลายเป็นว่าไอ้เงินที่ผมหาได้ในแต่ละคืนที่ได้มา ผมเริ่มเก็บมากขึ้นเรื่อยๆผมเริ่มแบบทำตามที่เขาบอกอะแบ่งรายรับรายจ่ายเก็บก่อนใช้แบ่งเปอร์เซ็นต์เอามาใช้ดูรายรับรายจ่ายว่า เราเสียอะไรไปมากเท่าไหร่กับรายจ่ายอันไหนที่เราพอจะประหยัดได้มันก็เริ่มค่อยๆปลูกฝังนับตั้งแต่ตรงนั้นครับ แล้วก็ดำเนินมาเรื่อยๆจนถึงปี4จริงๆปี4อ่ะมีจุดเปลี่ยนของผมเรียน5ปีนะถาปัตย์ตอนปี4อ่ะมีจุดเปลี่ยนคือมันเกิด บางอย่างในชีวิตที่ทำให้ผมรู้สึกอยากกลับมารักตัวเองมากขึ้นอยากกลับมาพัฒนาตัวเองมากขึ้นช่วงนั้นนะผมจำได้ว่าผมอ่านหนังสือพวก how to เยอะมากๆเลยครับ how to กับเรื่อง การเงินอะซึ่งต้องบอกก่อนว่าตัว How to เล่มแรกๆที่ค่อนข้างส่งผลกับชีวิตผมอะมีอยู่เล่มหนึ่งก็คือ Seven Habits ของ Stephen Covey ซึ่งเล่มนี้ผมเคยไปพูดในรายการพี่โสพลด้วยรายการหาเงินได้ใช้เงินเป็นช่องออมมันนี่นะครับผมก็เคยอ้างอิงถึงนะครับซึ่งพอผมศึกษา How to ไปเรื่อยๆผมก็ไปเรื่อยเลยทุกคนคือ มีทั้งหนังสือ How to มีทั้งหนังสือแนวศาสนาด้วยอย่างของผมอ่ะจะค่อนข้าง relate กับลัทธิเซนกับลัทธิเต๋าประมาณนี้ครับผมก็รับตรงนั้นมาค่อนข้างเยอะแล้วพอเราศึกษา How to ไปเรื่อยๆอ่ะมันก็ลามไปถึงเรื่องการเงินอยู่แล้วอ่ะทีเนี้ยมันก็เลยลามนอกจากพ่อรวยสอนลูกผมก็เริ่มอ่านหนังสือเริ่มไปในเรื่องของการลงทุนมากขึ้น ซึ่งในช่วงนั้นอ่ะผมก็รู้แล้วแหละว่ามันมีหุ้นนะให้ลงทุนประมาณเนี้ย ผมก็ดูสื่อหลายๆสื่อหมดเลยว่าเราควรจะเริ่มต้นลงทุนอะไรยังไงได้บ้างก็เริ่มต้นมานับจากตอนนั้นนะครับ จากนั้นพอมาปี5ผมก็เรียนจบเพราะว่าของผมเรียน5ปีนะปี5เรียนจบแต่ว่าก็ยังคงเป็นนักร้องอยู่นะครับ พอดีช่วงนั้นอ่ะ ผมรู้สึกว่าผมไม่ได้อยากทำสถาปนิกอะครับคือเราเรียนมา5ปีเราพอรู้ว่าแบบ ถ้าจะทำมันก็ทำได้นะแต่ว่าเรื่องหลายๆอย่างอะทั้งเรื่องปัญหาสุขภาพ แล้วก็เรื่องว่าความจำเป็นบางอย่างที่ทำให้เราต้องไปรับผิดชอบในสิ่งที่เราควรจะช่วยเหลืออย่างเช่นอย่างกิจการที่บ้านนะครับคือตอนนั้นอ่ะมันมีตำแหน่งว่างในกิจการที่บ้านแล้วเท่าที่ดูอ่ะผมก็คิดของผมเองนะว่าผมอ่ะควรจะมาต่อจิ๊กซอว์ตรงนี้นะตอนนั้นผมก็เลยเลือกว่าโอเค มันก็ไม่เป็นไรเพราะว่าต่อให้เราเรียนมา5ปีอะแต่ว่าณตอนนั้นอะผมเริ่มมองการลงทุนเพิ่มขึ้นแล้วการลงทุนอันแรกของผมอะมันคือการลงทุนอสังหาครับคือผมเริ่มมาจากเป็นนักลงทุนสายอสังหาก่อนนะ เพราะว่าผมก็ได้รับแรงบันดาลใจมาจากพี่หนุ่มกับพ่อรวยสอนลูกใช่ไหมก็มาลงทุนอสังหาก่อนผมก็เลยเอาความรู้สถาปัตย์ตรงนั้นอะเอามาใช้ในการลงทุนอสังหาเป็นหลักส่วนตัวงานประจำในช่วงภาคกลางวันอะอย่าลืมนะว่าภาคกลางคืนผมยังเป็นนักร้องอยู่อะในช่วงภาคกลางวันอะผมก็มาช่วยที่บ้านนะครับ จากนั้นอะก็เลยเริ่มเรียนป.โทครับเรียน MBA เรียนบริหารเพราะว่าตั้งใจจะมาช่วยที่บ้านนี่แหละดังนั้นอะช่วงหลังจากเรียนจบอะผมก็3ขาเลยขาแรกก็ทำงานกิจการที่บ้านขาที่2ก็เป็นนักร้องกลางคืนขาที่3ก็เป็นเรียนป.โทนะครับต้องบอกว่าช่วงนั้นอะมันคาบเกี่ยวระยะเวลาประมาณ2ปีครับซึ่งมันเป็น2ปีที่บ้าบอมากทุกคนคือ ทุกวันนี้ผมยังไม่รู้เลยว่าผมมีชีวิตรอดมาได้ยังไงจากตอนนั้นน่ะเพื่อนๆคิดดูนะตอนกลางวันผมทำไอ้นี่ใช่ไหมทำกิจการที่บ้านตอนกลางคืนผมเป็นนักร้องในขณะเดียวกันน่ะป.โทมันก็มีการบ้าน ที่ก็ต้องทำหลังจากที่ร้องเพลงเสร็จ แล้วผมฝืนอะเหมือนผมแบบผมเวลานอนน้อยมากเลยทุกคนตอนนั้นอะเวลานอนประมาณแบบ5 ชั่วโมงก็คือหรูแล้วอะช่วงนั้นอะแล้วมันเป็นอย่างนั้นอยู่2 ปีทุกคนแล้วมันจะพีคจริงๆในช่วงศุกร์เสาร์อาทิตย์เพื่อนๆคิดดูนะว่าถ้าเกิดเราไปเที่ยวร้านเหล้าใช่ไหมวันศุกร์กับวันเสาร์อะจะเป็นวันที่ลูกค้าอะเยอะที่สุด แปลว่าอะไรแปลว่าผมเป็นนักร้องใช่ไหมแปลว่ารอบร้องของผมอะศุกร์กับเสาร์อะจะเยอะที่สุดซึ่งในยุคนั้นอะจนถึงยุคนี้ด้วยนะมันก็น่าจะประมาณ3 รอบ3 รอบหมายถึงว่าผมจะลงเวทีประมาณสักตี 2อะพอรอบ3นี่ผมน่าจะขึ้นเที่ยงคืน แล้วพอมาตี 2อะผมต้องตื่นประมาณ6 โมงอะเพื่อที่จะมาเรียนป.โทเพราะว่าหลักสูตรป.โทผมเรียนเป็นหลักสูตรผู้บริหารมาเรียนรวบวันเสาร์คือเรียนรวบทั้งวันหมายถึงแบบ8 โมงเช้าถึง2 ทุ่มอะแล้วคือวันศุกร์ผมนอนตี 2แล้วก็เรียน8 โมงเช้าถึง2 ทุ่มในวันเสาร์แล้วอย่าลืมนะว่าวันเสาร์มันก็เป็นรอบร้องเหมือนกัน ผมก็ต้องเรียนเสร็จ2 ทุ่มแล้วก็มาขึ้นเวทีตอนประมาณ3 ทุ่มครึ่งแล้วก็วนไปอีกจนลงเวทีตี 3ตี 2ตี 3ประมาณนี้แล้วก็กลับบ้านนอนตี 4เพื่อนๆพอนึกออกเพราะแบบศุกร์เสาร์อาทิตย์อะคือผมแทบไม่ได้นอนเลยทุกคนแล้วมันแบบ ทุกวันนี้ผมก็ยังสงสัยว่าผมมีชีวิตรอดมาได้ยังไงจากตรงนั้นเพราะถ้าให้ย้อนเวลากลับไปอ่ะผมก็คงทำแบบนี้ไม่ได้แล้วนะครับแต่ช่วงนั้นเราประมาณ20กลางๆอ่ะไฟมันยังแรงอยู่มันก็ยังพอไปได้นะครับ แล้วคือถามว่าทำไมต้องร้องหักโหมขนาดนั้นก็ต้องอย่าลืมนะว่าวงดนตรีอ่ะมันไม่ได้มีแค่นักร้องคนเดียวครับมันมีมือกีตาร์มือเบสกับมือกลองแล้วไอ้อาชีพนักดนตรีปรากฏว่ามันก็เป็นอาชีพหลักของเขาอ่ะถ้าเกิดเราหยุดโอเคเรายังมีงานจากงานกลางวันอยู่ใช่ไหมแต่คือเพื่อนๆอ่ะเขาก็ไม่มีรายได้นะมันก็เป็นคอมมิชเมนต์เหมือนกันนะว่าเราก็ต้องรับผิดชอบตรงนี้ นะครับอันนี้ก็คือเหตุผลที่ผมต้องทำขนาดนั้นนะครับ จากนั้นเนี่ย ผมก็ลงทุนอสังหาควบคู่มาจากทั้งหมดนะครับแล้วก็เรียนจบป.โทได้รับปริญญาอะไรประมาณนี้เป็นต้นนะครับแล้วก็มันก็เป็นภาพอย่างนี้เรื่อยมานะจนถึงประมาณ ถึงจุดหนึ่งผมก็ลงทุนอสังหาไปแล้วก็เริ่มมีห้องหลายห้องมากขึ้นแล้วผมก็เริ่มรู้สึกว่า เราเริ่มดูแลไม่ไหวเพราะต้องบอกก่อนว่าอสังหาที่ผมไปลงอ่ะมันไม่ใช่อสังหา rate ตามแนวรถไฟฟ้านะครับแต่ว่าเป็นอสังหาค่าเช่าประมาณ 1,700 1,800 ประมาณเนี้ยผมก็จะปล่อยเช่าใน rate ที่แบบหาเช้ากินค่ำหน่อยเพื่อนๆพอจะนึกออกนะครับเพราะว่าตอนนั้นเงินทุนผมก็มีแค่นั้นอ่ะคือทุนทั้งหมดที่ผมเอามาลงทุนอ่ะมันเป็นทุนที่ผมร้องเพลงกลางคืนมาหมดเลยนะครับมันก็เลยมีประมาณนี้มันจะไม่ได้มีมากกว่านี้นะครับผมก็เลยเริ่มลงทุนตรงนั้นจนถึงจุดหนึ่งผมรู้สึกว่ามันเริ่มดูแลไม่ไหวอ่ะพอมาหลายห้องปุ๊บอ่ะอย่าง rate ที่ผมทำอ่ะมันเป็น rate ที่ต้องต่อรองกับทุกปาร์ตี้เลยครับอย่างนิติบุคคลก็1คนเช่าก็1แล้วก็ต้องต่อรองกับช่างด้วยเวลามีปัญหาอะไรซึ่ง การต่อรองกับช่างอ่ะมันยากมากสำหรับ rate ผลอ่ะมันเป็นเกมการต่อรองอ่ะคือมันไม่มี standard อ่ะถ้า rate ประมาณนี้เพื่อพอนึกออกใช่ไหมครับ ทำให้ผมก็รู้สึกว่าเริ่มดูแลไม่ไหวว่ะเราก็เลยเริ่มมองหาอย่างอื่น วันนั้นน่ะผมก็เลยเริ่มไปมองหากองทุนกับหุ้นนะครับดังนั้นน่ะก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นในการ DCA กองทุนผมก็ค่อยๆขยับจากอสังหามาเป็น fund ก่อนเป็นแบบ passive fund ทั่วไปเลยนะแล้วก็เริ่ม DCA มาตอนนั้นจากนั้นเนี่ย ตัวอสังหาจริงๆนะวันเนี้ยไอ้ห้องที่มันดีๆอ่ะแล้วมันทำผลตอบแทนให้ผมได้ดีอ่ะผมก็ยังเก็บอยู่นะผมก็แค่ตัดตัวที่ไม่ดีออกไอ้ตัวที่ดีก็เก็บไว้อยู่ที่มันดูแลไหวแล้วณวันนี้ผมว่าไอ้ตัวที่ผมเก็บถึงวันนี้ผมว่ามันคืนทุนไปแล้วอ่ะทุกคนเพราะว่ามันเป็นหลัก10ปีเลยนะถ้าเกิดเทียบไทม์ไลน์ตรงนี้นะอันนี้ก็คือเรื่องอสังหานะครับ จากนั้นก็ลงทุนเป็น DCA กองทุนแล้วก็เริ่มศึกษาหุ้นรายตัวมาเรื่อยๆเพราะผมศึกษาว่าผมควรจะลงทุนในแนวทางไหนดีอ่ะ ผมอ่ะเป็นคนที่เก็บค่าเช่ามาก่อนนะทุกคนผมก็เลยมี mindset ของการหาเงินปันผลเป็นพื้นฐาน แล้วพอผมลงทุนอสังหามาก่อนอ่ะมันเป็นการลงทุนในแง่ fundamental อ่ะทุกคน คือการลงทุนอสังหามันไม่มีกราฟให้ดู <laughs> มันดูโมเมนตัมยากมากนะครับเพราะว่าเรามองเห็นภาพรวมได้ยากมากดังนั้นเนี่ยเราก็เลยต้องยึด fundamental เป็นหลักในการเลือกทรัพย์ในการลงทุนเพื่อค่าเช่านะครับพอผมมาศึกษามันก็เลยกลายเป็นว่าปรากฏว่า VI อ่ะผม get คือผมเข้าใจทุกอันนะโมเมนตัมหรือว่าเทคนิคอลหรือว่าแม้แต่ไฮบริดก็ตามอ่ะในยุคนั้นอ่ะผมเข้าใจนะผมรู้ว่าเขาดูอะไรเขาเล่นตามอะไรเขาลงทุนตามอะไรแต่ผมรู้สึกว่าผมมองเห็นภาพกับลักษณะของ VI มากกว่าเพราะว่าผมลงทุนแบบ Fundamental มาก่อนหน้านั้น 4-5 ปีแล้วอะเพียงแค่ผมใช้กับ Asset ที่เป็น Property นะครับดังนั้นน่ะผมก็เลยรู้สึกคลิกกับทางนี้มากกว่ามันก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นครับว่าผมก็เริ่มต้นด้วยทาง VI เลยอย่างบางคนน่ะอาจจะเริ่มจากเทคนิคก่อนหาจุดตัดกราฟหาโมเมนตัมก่อนเล่น narrative ก่อนใช่ไหมแต่ของผมอ่ะจะแตกต่างนิดหน่อยก็คือผมเริ่มจากตรงนี้มาก่อนเลยเพราะว่าผมรู้สึกว่าผมคลิกนะครับ มันก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นตรงนั้นแต่ว่าณตอนนั้นน่ะปรากฏว่ามันอยู่ช่วง 2017 2018 แล้วอะช่วงที่ผมศึกษาหาวิธีลงทุนนะ พอผมศึกษา VI อะมันก็ต้องดู valuation ใช่ไหมปรากฏว่าณตอนนั้นน่ะมันก็มีหุ้นไทยเป็น asset หลักๆที่เราเรียนรู้กันใช่ไหม แล้วเพื่อนๆจำได้ไหมว่าตอนนั้นเซ็ตอยู่ประมาณเท่าไหร่ มันก็แพงผมก็เลยไม่กล้าเข้าผมก็เลยทำได้แค่ DCA กองทุนหุ้นแล้วก็หาจังหวะเข้าครับเดี๋ยวผมมีรายละเอียดตรงนี้เพิ่มเติมถ้าเกิดเพื่อนๆอยากฟังก็บอกมาได้นะครับ จากนั้นครับเผอิญ 2020 เฉยเลยโควิด -19 เนี่ยนะครับปรากฏว่าโอ้โห ร่วงนะครับใช่ไหมหุ้นร่วงทั้งไทยทั้งเทศร่วงกันหมดมันก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นครับในการที่ผมเริ่มเข้าลงทุนหุ้นรายตัวด้วยตัวเองเป็นครั้งแรกนะครับคือก่อนหน้านั้น5ปีอ่ะผมศึกษาผ่านทางกองทุนแล้วก็ฝึกลงทุนด้วยตัวเองเพื่อหาแนวทางของตัวเองนะครับพอล่วงเข้าปีที่6 2020น่ะหุ้นมันก็ร่วงผมก็เลยเริ่มต้นซื้อหุ้นตัวแรกด้วยเงินแล้วก็ด้วยความคิดของตัวเองนะครับตรงนั้นน่ะ ก็เป็นจุดเริ่มต้นในการลงทุนหุ้นรายตัวของผมแล้วก็ค่อยๆเติบโตมาเรื่อยๆนะครับแต่ณจุดนั้นก็มีจุดเปลี่ยนเหมือนกันก็คือพอ 2020 อ่ะผมไปร้องเพลงไม่ได้อย่าลืมนะว่าผมเป็นนักร้องมาโดยตลอดเลยพอผม 2020 อ่ะผมร้องเพลงไม่ได้ ก็เลยยุบวงชั่วคราวช่วงนั้น ผมก็เลยออกมานะครับแล้วเราก็มีเงินต้นอยู่แล้วอ่ะมันก็มีเงินต้นก้อนหนึ่งใช่ไหมที่เราทำมาหากินตลอดอ่ะไอ้ก้อนหนึ่งอ่ะเราก็เก็บไปลงทุนหุ้น แล้วมันก็เหลือก้อนเนี้ยประมาณเนี้ย ซึ่งมันก็ไม่ได้ก้อนใหญ่นักหรอกนะครับผมก็เลยคิดว่าเราอยากลองทำอะไรบางอย่างเพื่อทดแทน session ที่เราร้องเพลงอะใช่ไหมอย่างตอนนั้นวันนั้นอะผมก็ยังมีงานกิจการที่บ้านอยู่แล้วก็งานที่เป็นลงทุนหุ้นนะครับส่วนตัวร้องเพลงตรงนี้มันโบไปแล้วผมก็เลยอยากหาอะไรมาเติมตรงนี้เผอิญ YouTube มัน generate มาให้ทุกคน generate ว่ามีธุรกิจที่เรียกว่าฟาร์มไส้เดือนคือจะเลี้ยงไส้เดือนในกระมังอะแล้วก็พอไส้เดือนมันขยายพันธุ์ปุ๊บก็เอาตัวไส้เดือนอะไปขายได้แล้วก็พอไส้เดือนมันถ่ายมาปุ๊บไอตัวมูลไส้เดือนอันนั้นอะมันเอามาเป็นปุ๋ยให้กับต้นไม้ได้ผมก็เลยเริ่มต้นจับธุรกิจส่วนตัวอันแรกด้วยตัวเองล้วนๆก็คือธุรกิจฟาร์มไส้เดือนแล้วก็เริ่มต้นอย่างเล็กๆก็คือเริ่มต้นจากกระมังเดียวแล้วก็เลี้ยงไปเรื่อยๆค่อยๆทำการตลาดเริ่มจากขายในหมู่บ้านก่อนแล้วก็เริ่มขายช่องทางออนไลน์ก่อนแล้วก็เริ่มไปขายร้านต้นไม้ค่อยๆใหญ่ขึ้นไปเรื่อยๆเพราะต้องบอกตรงๆว่าช่วงนั้นเนี่ยตลาดต้นไม้ดีมากมันคือยุคไม้ด่างทุกคนพวกเพื่อนออกใช่ไหมไม้ด่างที่เขาขายเป็นแสนน่ะคือยุคนั้นแหละผมก็กินตรงนั้นเลยครับแล้วยุคนั้นก็มียุคของกัญชาด้วยนะครับก็บูมเหมือนกันทำให้ปุ๋ยตรงเนี้ยขายได้ค่อนข้างดีผมก็โตมาเรื่อยๆผมก็เก็บตรงเนี้ยอยู่ 2-3 ปีเลยซึ่งไอ้เงินต้นก้อนใหญ่ๆของผมอ่ะก็ระเบิดมาจากไอ้ช่วงนี้แหละคือผมว่าผมโชคดีที่จับจังหวะถูกนะครับ แล้วพอมันเติบโตขึ้นเรื่อยๆผมก็เลี้ยงเองก็ไม่ไหวแล้วเพราะว่าวอลลุ่มมันเยอะผมก็เลยทำเป็น contract farm นะครับจนกระทั่งถึงทุกวันนี้ธุรกิจเนี้ยก็ยังคงดำเนินการอยู่ถึงแม้ว่ามันจะซบซาไปบ้างตามสภาพเศรษฐกิจแต่ว่าลูกค้าเก่าอ่ะเขาก็ยังคงไว้ใจแล้วก็ซื้อกับของผมอยู่ก็ต้องขอขอบคุณลูกค้าเก่าทุกท่านมากๆนะครับที่คอยสนับสนุนมาโดยตลอดซึ่งณวันนี้มันก็ยังคงดำเนินการตามวอลลุ่มที่มันมีอยู่ตามความต้องการของลูกค้าอยู่นะครับก็เป็นรายได้อีกทางหนึ่งของผมเหมือนกันนะครับดังนั้นเนี่ยนักร้องของผมอะที่เป็นนักร้องอาชีพนะก็อาจจะ stop ไปในช่วง 20 ส่วนของธุรกิจฟาร์มไส้เดือนหรือว่าธุรกิจการเกษตรอะก็ยังคงดำเนินมาอยู่จนทุกวันนี้แต่ว่าภาพมันจะเปลี่ยนนิดหน่อยก็คือในช่วง3ปีแรกอะผมทำเองด้วยตัวคนเดียวเลยแต่ว่าพอมาช่วงหลังอะผมจ้างเป็น contract farming แล้วก็ให้เขาผลิตตามสูตรของผมและผมเป็นตัวจัดจำหน่ายให้นะครับก็จะเป็นภาพประมาณนี้นะครับอันนี้ก็คือภาพของอีกงานหนึ่ง ทีนี้ ก็ดำเนินมาเรื่อยๆนะครับก็เป็นภาพนี้มาเรื่อยๆจนกระทั่งถึงประมาณสัก2ปีที่แล้วครับ2ปีที่แล้วอะปรากฏว่าถ้าเรียงมาทั้งหมดอะ ผมลงทุนมาประมาณ 12-13 ปีได้แล้วนะครับ แล้วผมก็ รู้สึกว่า เหนื่อย <laughs> นะครับรู้สึกเหมือนจะหมดไฟเพราะว่าเราทำซ้ำๆมา 12-13 ปีแล้วอะคือพอร์ตมันก็โตเรื่อยๆตามความรู้เรานะแล้วก็ได้แบบคือมันก็จะมีทั้งได้ทั้งเสียใช่ไหมแต่ภาพรวมอะจริงๆฐานมันเติบโตขึ้นผมรู้สึกแบบนี้แล้วก็ภูมิใจมาโดยตลอดแต่ผมรู้สึกเหนื่อย ผมรู้สึกว่าหมดไฟทุกคน ทีนี้ผมก็เลยมาคิดย้อนว่าแบบ เอ้ยแต่เดิมนี่เราเคยเป็นนักร้องใช่ไหมเรามีความสุขกับการถ่ายทอดอะไรบางอย่างในตอนนั้นน่ะ ทีนี้ก็เลยมาย้อนคิดว่าโอเคเราก็มีความรู้เหมือนกันนะอีก10ปีที่เราลงทุนศึกษามาด้วยตัวเองอ่ะมันก็มีฐานความรู้อยู่นะเราน่าจะเอาสิ่งนี้ เอาไปถ่ายทอดดีไหมมันก็เหมือนกับที่เราถ่ายทอดความบันเทิงถ่ายทอด กำลังใจตอนเป็นนักร้องอ่ะแล้วก็เปลี่ยนมาถ่ายทอดความรู้กับแรงบันดาลใจแทนก็น่าจะพอได้นะ มันก็เลยเป็นจุดกำเนิดช่องนี้ขึ้นมาครับ คลิปแรกของมีเป็นล้านเลยหรือพี่ทำเรื่องเกี่ยวกับการลงทุนทิวลิปเพราะว่าผมอยากจะเตือนเพื่อนๆเรื่องฟองสบู่จากความคาดหวังที่มากเกินไปในยุคสมัยโบราณนะครับผมจำคลิปแรกได้อยู่ แล้วพอผมทำคลิปแรกอะปรากฏว่าผมรู้สึก fulfill อะผมหายเหนื่อยเลยทุกคน คือจุดเริ่มต้นของมีเป็นล้านอะมันมาจากการที่ผมอยากทำให้ตัวเองกลับมามีไฟก่อนนะครับมันเริ่มจากตัวเองก่อนเลยทุกคนแล้วพอทำไปเรื่อยๆอะ ผมก็เริ่มสนุกก็เริ่มรู้สึกว่าโอเคเราเรียนรู้หุ้นครั้งเดียวเราใช้ได้ทั้ง2งานอะงานแรกก็คือเอามาลงทุนด้วยตัวเองนี่แหละงานที่2ก็คือเอามาเล่าให้เพื่อนๆฟัง ผมก็รู้สึกว่าผมทำงานคุ้มค่าขึ้นยิงปืนนัดเดียวได้นก2ตัวผมก็เลยไล่ทำมาโดยตลอด แล้วพอทำไปเรื่อยๆก็มีคนติดตามเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับพอมีคนติดตามเพิ่มขึ้นเรื่อยๆผมก็พยายาม คิดพยายามอ่านคอมเมนต์แล้วก็พิจารณาว่า เพื่อนๆอยากจะรู้อะไรบ้างผมก็เลยพยายามปรับปรุงตามคอมเมนต์มาโดยตลอด นะครับแล้วพอดีช่วงนั้นก็ต้องขอขอบคุณผมต้องขอขอบคุณเสมอก็คือสมาคมนักลงทุนประเทศไทยของพี่เม้งพี่มี่พี่ยูพี่แจ็คกี้แล้วก็อีกหลายๆท่านที่เป็นคณะกรรมการนะครับ ผมก็ไปสมัครกับโครงการอันนี้นะครับก็ได้เข้าสู่สังคมนักลงทุนนะครับก็เป็นอีกก้าวกระโดดหนึ่งในชีวิตผมแล้วก็ทำให้ผมเจอกับพี่ๆคนเก่งๆเซียนๆนักลงทุนหลายท่านที่มาช่วยแชร์ประสบการณ์ในช่องผมนะครับ และนอกจากนี้ก็มีโครงการ The Influencer ของ eFinance ไทยครับซึ่งก็เขาคล้ายๆจะจัดการแข่งขันประกวดคล้ายๆ The Voice อะนะครับแต่เป็นโครงการของ Finfluencer ผมก็เข้าสมัครโครงการอันนั้นแล้วก็ได้รับเรียนรู้แล้วก็ได้รับ connection แล้วก็ได้รู้จักคนน่ารักน่ารักแล้วก็ใจดีมากๆหลายคนจากที่นั่นนะครับแล้วผมก็ขอขอบคุณมากๆที่คณะกรรมการเนี่ยมอบรางวัลชนะเลิศให้กับผมในการเป็นแชมป์ของซีซั่นแรกก็ได้โอกาสจากตรงนั้นมามากๆครับคือต้องบอกจริงๆว่า2ปีมานี้ผมได้โอกาสจากผู้ใหญ่เยอะมากๆครับผมไม่คิดว่าพอผมเริ่มทำช่องอ่ะผมจะได้เห็นสังคมได้รับโอกาสได้รับความน่ารักได้รับความสนับสนุนแล้วก็ความใจดีของทั้งคนดูทุกท่าน แล้วก็พี่ๆผู้ใหญ่หลายคนมากๆนะครับผมก็รู้สึกแบบ ปลาบปลื้มแล้วก็ปลื้มอกปลื้มใจแล้วก็รู้สึกเป็นพระคุณมาโดยเสมอแล้วก็เป็นกำลังใจที่ดีมากๆในการทำช่องต่อไปในปี 2026 นะครับอันนี้น่าจะเป็นภาพรวมคร่าวๆตลอดน่าจะ 12-13 ปีมารวมคร่าวๆว่าผมเป็นใครและผมมาจุดนี้ได้ยังไงอะไรประมาณนี้ครับดังนั้นเนี่ยผมอยากจะสรุปเหมือนเดิมทุกคนคือ เรื่องราวของผมอะมันไม่ใช่เรื่องที่แบบ ตั้งเป้าหมายว่าจะไปให้ถึงและสุดท้ายก็ไปให้ถึงมันไม่ได้เป็นเรื่องราวโรแมนติกขนาดนั้นอะ ของผมอะออกแนวเพื่อชีวิตซะมากกว่าปากกัดตีนถีบอะ สมัยผมเป็นนักร้องอะผมก็ไม่คิดว่าวันหนึ่งผมจะมีพอร์ตแบบนี้ได้ผมก็ไม่คิดว่า วันหนึ่งจะมีคนตั้งใจฟังผมจริงๆมา24นาที <laughs> อย่างคลิปอันเนี้ยผมก็ไม่เคยคิดคือผมแค่ร้องเพลงให้แขกฟังและเขาเยอะๆกับผมผมก็ดีใจแล้วอะตอนนั้นอะ ผมว่าสิ่งหนึ่งที่นำทางผมมาโดยตลอดอะ ตอนสมัยนั้นนะผมไม่ได้มั่นใจพอจะเชื่อในตัวเองด้วยซ้ำนะว่าฉันจะทำให้ชีวิตดีกว่านี้ได้อะแต่ว่าอันเนี้ยผมบอกในรายการแชทหุ้นชิวๆเหมือนกัน ผมรู้สึกว่าผมอยากใช้คำว่าผมเชื่อในโชคชะตาของตัวเองมากกว่า คือ mindset ผมอะมันจะประมาณว่าแบบทำไปเถอะทำไปก่อนเดี๋ยวแม่งก็ดีเองมึงทำไปก่อนจะล้มเหลวจะเฟลอะไรช่างมันเดี๋ยวมันก็ทำถูกเองแหละมึงก็เรียนรู้จากที่มึงล้มเหลวอะแล้วเดี๋ยวมันจะถูกขึ้นเรื่อยๆเดี๋ยวมึงก็จะสำเร็จขึ้นเรื่อยๆแต่มึงทำให้ก่อนเถอะเดี๋ยวแม่งก็ดีขึ้นเองแหละเชื่อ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 ในโชคชะตาประมาณเนี้ยผมว่าผมไม่รู้นะว่าสิ่งที่ทำให้ผมแบบมันพอจะมีหลักมีฐานพอจะมีคนน่ารักน่ารัก <laughs> แล้วก็ใจดีคอยติดตามผมอะมันมาจากความคิดแบบนี้หรือเปล่าแต่ว่า mindset กับความคิดที่เชื่อในโชคชะตาแบบเนี้ยมันทำให้ผมแบบมีกำลังใจตื่นมาลงมือทำในสิ่งที่เราเห็นว่ามันมีคุณค่าในทุกวันนะครับ อ่ะนั่นแหละครับอันนี้ก็เป็นภาพรวมคร่าวๆของผมที่อยากจะมาสรุปเรื่องราวนะครับก็คิดว่า น่าจะรู้จักผมมากขึ้นนะครับกับคลิปนี้นะครับสุดท้ายนะปีนี้ มันมีอะไรหลายๆอย่างที่เซอร์ไพรส์ชีวิตผมมากๆครับผมได้ หลายๆอย่างมากๆแล้วก็น้องๆพี่ๆทุกท่านที่มาทักทายตามงานแล้วก็รวมถึงคอมเมนต์ทุกไลค์ทุกคอมเมนต์เลยนะ ผมขอขอบคุณจริงๆครับคือผมรู้สึกว่าช่องผมมีข้อดีอย่างหนึ่งนะทุกคนก็คือ ถ้าผมlist แล้วก็ track นะผมว่าคอมเมนต์ของผม 80% น่ะเป็นพลังบวก พลังบวกของผมหมายถึงโอเคอาจจะชื่นชมให้กำลังใจอันนั้นขอบคุณมากๆอีกอันนึงก็คือเป็นการแบบคอมเมนต์ติแต่ว่าเป็นการติเพื่อก่อติเพื่ออยากจะให้ผมเก่งขึ้นกว่านี้อยากจะให้ผมแบบ ทำตรงโจทย์แล้วก็อาจจะได้ดังมากกว่านี้อะไรประมาณนี้ได้ชื่อเสียงมากกว่านี้เขาก็มาคอมเมนต์ให้คำแนะนำประมาณนี้ ผมว่า 80% ของคอมเมนต์ช่องผมอะเป็นพลังบวกหมดเลยครับ อีก 20% แน่นอนมันต้องมีอยู่แล้วจะมีพลังลบหรือว่าเขาตั้งใจจะมา toxic อยู่แล้วอะไรประมาณเนี้ยผมก็ปล่อยไปเสมอคือเพื่อนๆจะสังเกตว่าถ้าคอมเมนต์ไหนมัน toxic หรือว่ามันทำร้ายทั้งผมทั้งเพื่อนๆหรือว่าทั้งสิ่งที่ผมกำลังกล่าวถึงมากๆอ่ะผมจะไม่ตอบเลยนะครับเพราะว่าผมก็ไม่ได้อยากสนับสนุนให้ toxic ได้รับ สปอตไลท์นะครับก็จะตอบเฉพาะคอมเมนต์ที่เป็นพลังบวกมาโดยเสมอแล้วก็ต้องขอบคุณมากๆครับว่าเพื่อนๆที่คอมเมนต์เป็นพลังบวกในช่องผมอ่ะ ก็มาติดตามคอมเมนต์เรื่อยๆผมก็จำจริงๆผมจำชื่อทุกคนได้ครับแต่แค่ผมไม่รู้ว่าเพื่อนๆ ใน ในช่องกับเพื่อนๆในโลกจริงอ่ะเป็นใคร <laughs> เพราะว่าชื่อมันไม่เหมือนกันนะครับผมก็ไม่รู้แต่ว่าผมมาจำชื่อได้ทุกชื่อนะครับเพราะว่าผมก็ตามดูหลังบ้านตลอดนะครับแล้วก็สุดท้ายครับ คลิปนี้ก็จะลงวันที่ประมาณ31ธันวาคมครับผมก็อยากจะขอขอบคุณทุกท่านแล้วก็อยากจะสวัสดีปีใหม่ให้กับทุกท่านครับทั้งพี่ๆนักลงทุนแล้วก็น้องๆเพื่อนๆทุกคนที่ติดตามดูผมมาตลอดปีนี้ครับก็ ผมขออาราธนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับสิ่งที่เพื่อนๆนับถือนะครับให้เพื่อนๆมีกำลังใจสุขภาพแข็งแรงแล้วก็มีพลังบวกด้วยนะในชีวิตที่ทำให้เราไปสู่อิสรภาพทางการเงินได้สุขสมหวังสมความปรารถนาในสิ่งที่ดีนะครับแล้วก็ขอขอบคุณมากๆที่มาเป็นพลังให้กันแบบนี้นะครับแล้วก็สวัสดีปีใหม่ 2026 นะครับทุกคนขอให้ทุกคนโชคดีแล้วก็ร่วมกันพัฒนาสังคมนักลงทุนให้รู้เท่าทันกันมากขึ้นและมีความรู้และดีต่อใจมากขึ้นต่อไปเรื่อยๆนั่นเองนะครับ สวัสดีปีใหม่ครับทุกคนเฮ้